Grammar เรื่องต่อมาลูกเป็นเรื่อง present subjunctive เนาะเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเด็กๆจะทำไมลูกไม่ค่อยแม่น แล้วข้อสอบพวกระดับแข่งขันลูกก็ชอบออกด้วย จำไว้นะลูก เรื่อง present subjunctive เนี่ยหนูต้องจำเนี่ยคำศัพท์ในนี้ให้ได้ทั้งหมดเลย แต่คำศัพท์พวกเนี้ยมันก็จะแปลได้อยู่ประมาณ 4-5 ความหมาย ลองมาดูกันนะลูกนะบรรทัดแรกลูก ask urge request appeal ทั้งหมดนี้แปลว่า ขอร้องลูก โอเคนะ กลุ่มแรกแปลว่าขอร้องลูก บรรทัดต่อมาลูก suggest advise recommend สามคำนี้เราแปลได้อยู่แล้วลูกแปลว่าแนะนำ โอเคนะ suggest advise recommend เนาะจะใช้ตัวไหนก็ได้นะลูก โอเค ต่อมาลูก order direct demand command ทั้งหมดนี้แปลว่าสั่งลูก สั่งให้ทำอะไรแบบนี้ลูกเนาะ order direct demand command แปลว่าสั่ง ตัวต่อมาลูก insist กับ persist นะลูก แค่ 2 ตัวนี้นะ insist กับ persist แปลว่ายืนกราน ยืนกรานก็คือทำไมลูก เชื่อในตัวเองอะไม่ค่อยเปลี่ยนใช่ไหมลูกไม่ค่อยเปลี่ยนความคิดเห็นตามใครใช่ไหมลูกเรายืนกรานใช่ไหมยืนกรานสิ่งที่เราพูดแบบไหมลูกก็คือไม่ค่อยโอนเอ็นไปในทางใดทางหนึ่งได้ง่ายๆ insist ก็คือหรือ persist ลูกแปลว่ายืนกราน ต่อมาลูก 4 ตัวนี้นะ แปลเหมือนกันเป๊ะเลย necessary essential important หรือ vital แปลว่าอะไรลูก 4 ตัวนี้นะ แปลว่าจำเป็นหรือสำคัญ จำเป็นหรือสำคัญ โอเค เพราะฉะนั้นพี่โจ๊กบอกแล้ว เห็นไหมมันจะแปลได้อยู่ประมาณอะไรลูก ไม่ขอร้อง แนะนำ ก็สั่ง จำเป็นสำคัญ แล้วก็ยืนกราน โอเคนะ พอเราเจอคำศัพท์พวกนี้ตัวใดตัวหนึ่งอะลูกเนาะ เห็นไหมแล้วมันจะลงท้ายด้วย that จำไว้นะ มันจะลงท้ายด้วย that โครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้ลูก พี่โจ๊กขอเลื่อนขึ้นก่อน เนี่ย มันจะมี subject มาลูก แล้วก็ verb มี subject แล้วก็ verb ไอ้ verb ตัวนี้ลูกก็คือ verb ที่อยู่ในกรอบกรอบนี้ใช่ไหมลูก ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แล้วมันจะมี that ลูกแล้วบวก that จะมี that เสมอเลยนะ เช่นเราไปเจอ necessary that แบบเนี้ยลูก important that เห็นไหมเราก็ต้องรู้เลยว่าข้อสอบวัดเรื่อง present subjunctive หรืออาจจะไปเจออะไรลูก advise that ก็ได้ใช่ไหมลูก หรืออาจจะไปเจอ ask that ก็ได้เห็นไหมลูก เจอปุ๊บหนูจะต้องนึกให้ออกเลยว่า เขากำลังวัดเราเรื่อง present subjunctive เห็นไหมลูก ได้นะ มี subject แล้วก็มี verb กลุ่มเนี้ยลูก ในกรอบเนี้ยไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็จะมี that โอเคไหมลูก แล้วเขาก็จะมีประธานมาให้เราตัวหนึ่ง แล้วทำไมลูก เขาจะให้เราเติมตรงนี้แหละ ให้เติม verb ตรงนี้ลูก ตรงนี้เด็กๆต้องเติม verb infinitive ไปลูกเดียวเลย ต้องเติม verb infinitive ไปอย่างเดียวเลยลูก โดยที่ไม่ต้องสนใจประธานตัวนี้นะ โดยที่ไม่ต้องสนใจประธานตัวนี้ เพราะว่าเรื่องนี้ลูกถือว่าเป็นการละ should ฟังดีๆ ละคำว่า should ลูก ละก็คือไม่มีลูก แต่เวลาเราแปลลูก เราจะมีคำว่าควรจะอยู่ในประโยคประโยคนั้น โอเคนะ เพราะฉะนั้นลูกลองมาลองดูพี่โจ๊กเอาโจทย์มาให้ลองทำ3ข้อเพื่อความเข้าใจ ดูตัวอย่างประโยคลูก I suggest that ใช่ไหมพี่โจ๊กเจอ suggest ลูกแล้วตามด้วย that รู้เลยว่าข้อสอบว่าเรื่อง present subjunctive เห็นไหมลูก เพราะว่าทำไมลูก เนี่ย เรื่อง present subjunctive เนี่ย เราจะเจอคำศัพท์ที่มันจะแปลว่าขอร้อง แนะนำ สั่ง จำเป็นสำคัญ หรือยืนกราน เห็นปะเจอ suggest ก็คือกลุ่มคำว่าแนะนำเห็นไหมลูก เราอาจจะเจอ suggest that advise that หรือ recommend that ก็ได้เห็นไหมแต่พอเราเจอ suggest that ปุ๊บ รู้ไว้เลยพี่โจ๊กบอกแล้ว แล้วเจอ subject อีกตัวหนึ่งถูกต้องไหมลูก verb ตรงเนี้ยเนี่ย verb ที่เติมตรงเนี้ยต้องเป็น verb infinitive เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจประธานว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ไม่ต้องสนใจ Doris เพราะว่าตรงนี้ลูกถือว่ามันมี should อยู่ เรื่องนี้มันมี should ลูก should เนี่ยมันเป็น helping verb ถูกต้องไหมล่ะ modal verb ต้องตามด้วย verb infinitive อยู่แล้ว ถ้าตรงนี้ให้เติมคำว่า work หนูก็ต้องเลือก work เติมแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเติมคำศัพท์คำว่า work ลงไปเลยลูก เป็น verb infinitive นะลูก ไม่ต้องเติมอะไรเลย ไม่ต้องผันด้วย ประโยคนี้แปลว่าอะไร I suggest that ฉันแนะนำว่า Doris เนี่ยควรจะทำงานให้หนักขึ้นเห็นปะเวลาแปลเนี่ยมันจะมีคำว่าควรจะ เพราะว่าตรงนี้ลูกมันถือว่ามี should เอาไว้ แต่เขาละ โอเคไหมลูก เขาละเอาไว้อะลูก หนูลองคิดในมุมกลับกันสิ ถ้าข้อสอบเติม should มาให้อะใส่ should มาให้ตรงเนี้ยลูก เด็กๆ 100%ก็จะต้องเลือก verb infinitive เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า helping verb should อะต้องตามด้วย verb infinitive จริงปะล่ะ ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยลูกมันยากตรงที่ว่ามันไม่มี should มาให้ แต่เราก็ต้องรู้ว่า อ๋อ เขาทำไมลูก เออเขาละ should นั่นเอง อีกประโยคหนึ่งลูก it's important that เห็นปะเจอ important that ต้องรู้เลยว่าวัดเรื่อง present subjunctive โอเคนะ เพราะมันแปลว่าจำเป็นหรือสำคัญ เห็นไหมลูก กลุ่มนี้ก็มี necessary essential important หรือ vital ถูกต้องไหมลูก พอวัดเรื่อง present subjunctive ปุ๊บ ตรงนี้เติม verb infinitive เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจประธานตัวนี้เลยลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เติมคำว่า work หนูก็ต้องเติม work ที่เป็นรูป verb infinitive โอเคนะลูก ได้นะ ประโยคนี้ก็แปลว่า มันสำคัญที่ว่าผู้จัดการควรจะทำงานให้มีประสิทธิภาพเห็นไหมลูก effectively แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพนะลูก จดความหมายคำศัพท์คำนี้ลงไปด้วย effectively เป็น adverb เนาะเพราะลงท้ายด้วย ly ลูก แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพ โอเคนะ ตรงนี้ถือว่าละ should เอาไว้เห็นไหมลูก ได้เนาะ อีกประโยคนึงลูก it's vital that เห็นไหมลูก เจอ vital that ก็ต้องรู้ว่าเป็นเรื่อง present subjunctive เห็นไหมลูกเนาะ มันสำคัญที่ว่าผู้จัดการจุดจุด more reasonable เห็นไหมลูก reasonable แปลว่าที่มีเหตุผลลูก ลงท้ายด้วย able เป็น adjective เห็นไหมลูกจำได้ไหม ถ้าตรงนี้พี่โจ๊กให้เติม verb to be อะลูก หนูจะเติมอะไรลูก เติม is am are ได้ไหมไม่ได้ เพราะ is am are เป็น verb ช่องที่ 1 หนูต้องเติม verb infinitive ลูกก็คือเติม be ตัวเดียวลูก be เป็น verb infinitive ของ is am are เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าอะไรลูก It's vital that the boss be more reasonable มันสำคัญที่ว่าผู้จัดการควรจะเห็นไหมลูก เวลาแปลจะมีคำว่าควรจะเสมอ แต่จะไม่มี should อยู่ในประโยคนะ หนูจะไม่เห็น should แน่นอน เพราะเรื่องนี้มันละ should นะลูก ควรจะมีเหตุผลเพิ่มมากขึ้นลูก โอเค เพราะฉะนั้นเรื่อง present subjunctive จบนะลูกนะ